มาครับเพื่อนๆครับเรามาแนะนำน้ำมันเครื่องอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้เรียกว่าเป็นเกรดสังเคราะห์ร้อยนะครับกรุ๊ป3บวกกรุ๊ป5นะเป็นตัวเบอร์ 15W50 นะครับเป็นค่ามาตรฐาน JASO MA2 นะมันคือ Motorex นะครับ 4 Stroke นะครับตัวนี้ครับในหน้าฉลากเนี่ยเขาเขียนว่า Synthetic Blend นะแต่จริงๆอ่ะน้ำมันเครื่องเขาอะครับเป็นสังเคราะห์ร้อยเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าตัวนี้ครับผลิตในสหภาพยุโรปอยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับการที่เขาจะเขียนว่าสังเคราะห์ร้อยได้เนี่ยเขาต้องเป็นน้ำมันเครื่องกรุ๊ป4บวกกรุ๊ป5เนาะดังนั้นครับน้ำมันเครื่องตัวนี้เป็นน้ำมันเครื่องกรุ๊ป3บวกกรุ๊ป5นะครับเลยไม่สามารถที่จะเขียนว่า fully ได้ในประเทศสหภาพยุโรปนะครับนี่ Made in Switzerland เนาะ ก็เลยทำให้ตัวนี้ครับเป็นแค่ตัวเขาเรียกว่า Synthetic Blend ถ้าอยู่ในประเทศสวิตแต่ถ้าอยู่ในประเทศเราเนี่ยจะเป็นสังเคราะห์ร้อยนะครับเพราะว่าเป็นน้ำมันเครื่องกรุ๊ป3บวกกรุ๊ป5นะครับนี่นะครับดูผลิตภัณฑ์นะครับเห็นไหมจะเขียนไว้เลยนะครับประมาณนี้นะครับเรียกว่าของดีนะครับมีตาทอพอด้วยนะนี่มีตาทอพอกรมธุรกิจพลังงานนะครับตัวนี้ครับข้อดีของมันคืออะไรรู้ไหมเพื่อนๆสำหรับ Motorex ตัวนี้ข้อดีของมันคือมันใส่ค่า zinc ลงไปเยอะมากนะครับทำให้ผ้าคลัตช์ของรถเนี่ยเช่น Honda Wave นะครับที่ผ้าคลัตช์ชอบลื่นเนี่ยถ้าใส่ตัว Motorex 4 Stroke ตัวเนี้ยมันจะช่วยเรื่องการจับตัวของผ้าคลัตช์ได้เยอะมากนะครับทำให้ผ้าคลัตช์เนี่ยอัตราการลื่นของผ้าคลัตช์เนี่ยน้อยมากจนแทบจะไม่มีอาการสลิปเลยนะครับก็เรียกว่าของดีครับสำหรับตัว Motorex ตัวนี้เพราะว่าถ้าเพื่อนๆเห็นเนี่ย Motorex ส่วนใหญ่จะอยู่ในการแข่งขันรถวิบากนะครับเพราะว่ารถวิบากเนี่ยเขาต้องใช้ผ้าคลัตช์ในการจับเนี่ยเรียกว่าเยอะมากในการกระโดดเนินเนาะแต่ที่นี้ครับ Motorex เนี่ยถ้าเอามาใส่กับรถอย่างเช่น Honda Wave เนี่ยผ้าคลัตช์มันจะจับดีมากแล้วก็ทำให้อัตราเร่งดีด้วยนะครับและอีกที่สำคัญครับ3บวกกับ5นะครับเป็น Hydrogenated Heavy Paraffinic นะครับบวกกับเอสเตอร์คุณภาพดีมากตัวนี้นะครับเป็น Made in Switzerland เนาะที่ผมเอาให้ดูเมื่อกี้นี้นะครับนี่ Made in Switzerland นะครับเรียกว่าของดีนะครับก็ไปกดในลิงก์ด้านหน้าที่ผมทิ้งไว้ให้ได้เลยนะครับเพื่อนๆนะ